สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูข้อมูลล่างกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับผลรางวัลงวด วันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปดู ข้อมูลล่างแล้วก็ผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับผลรางวัลงวดวันที่หนึ่งมีนาท่านผู้ชม ก็ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลล่างวันนี้นะครับ เป็นคลิปแรกคลิปแรกที่ผมจะ นำข้อมูลล่างมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เราไปดูผลรางวัลสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะท่านผู้ชมนะ สรุปล่างหนึ่งมีนาท่านผู้ชมเนี่ยครับ เด่นล่างผมให้สี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ ปรากฏว่า สูตรที่หนึ่งหลุดท่านผู้ชมสามตัวนี้สูตรนี้หลุดเนี่ยท่านผู้ชมนะ เพิ่งหลุดงวดแรกท่านผู้ชมนะ ส่วนสูตรสองเนี่ยผ่านนะครับเข้าที่สี่เนี่ยครับ สูตรสามก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยสี่กับห้าเลย แล้วก็สูตรที่สี่ก็เข้าที่สี่เนี่ยท่านผู้ชมนะ ผมให้เด่นที่หนึ่ง สอง สี่ท่านผู้ชม และผมก็เนี่ยท่านผู้ชมผม ผมใส่สีเหลืองไว้ผมเน้นที่สองกับสี่เท่านั้นเพราะหนึ่งมันติดดับผมนะก็ดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะสองกับสี่ปรากฏว่ามาที่สี่หลักหน่วยนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าเด่นเราเข้านะท่านผู้ชมนะ เพียงแต่ว่าสูตรที่หนึ่งหลุดแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนสูตรหนึ่งออกแล้วเอาสูตรอีกสูตรหนึ่งเข้ามาแทนที่ งวดนี้ผมจะใช้ทั้งเจ็ดสูตรท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรเดิมหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่เป็นสูตรเดิมท่านผู้ชม แล้วก็ตัวเลขน่าสนใจมากท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามนะครับ งวดนี้มีลุ้นนะท่านผู้ชมนะ ถึงแม้ว่าเราเอาไปจับไม่ถูก เนี่ยครับสี่เนี่ยเข้ามาที่หลักหน่วยนะเด่นถือว่าเด่นผ่านนะท่านผู้ชมนะ หลักสิบท่านผู้ชมเนี่ยครับมาดูสิบเนี่ยสูตรที่หนึ่งผ่านนะครับ หลุดสูตรที่สองเนี่ยท่านผู้ชม สูตรสามผ่านนะครับ มันก็เลยตัวชนเนี่ยผมให้เด่นที่หนึ่ง สอง สี่เน้นที่สอง สี่ท่านผู้ชมเนี่ยครับ ถือว่าหลุดนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราใช้สามสูตรหลุดสูตรสองก็ถือว่าหลุดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมจะยังใช้สูตรที่เดินอยู่นะท่านผู้ชมนะ ผมยังไม่ได้คำนวณนะครับ <coughs> อย่างงวดนี้ผมก็จะใช้เดี๋ยวไปดูสูตรอีกทีหนึ่งนะสูตรที่เข้าก็ยังใช้อยู่ หลักหน่วยก็ สูตรที่หนึ่งหลุด สูตรที่สองผ่าน สูตรที่สามผ่านนะครับ ตัวชนก็ไม่มาก็ถือว่าหลุดนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าสูตรนั้นเดินดีอยู่สองสูตร หลุด จากสามสูตรหนึ่งสูตร หน่วยก็หนึ่งสูตร ดับเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมเนี่ยครับ มาที่ห้าถือว่าผิดนะ ยังไงล่างงวดนี้ก็ดับห้านี่ดับขาดเลยท่านผู้ชมสูตรสูตรดับผมหลุดเยอะมากก็คือเพราะห้านี่แหละไม่คิดว่าห้าจะมานะมาสามงวดติดแล้วนะห้าเนี่ยท่านผู้ชมห้านี่นะ ไม่คิดว่าจะมานะถึงแม้สี่เราจะเข้าก็ไม่ถูกอยู่ดีเพราะว่า ห้าผมติดดับขาดเลยเนี่ยครับ ผมให้สองสี่หน่วยให้เจ็ดเก้าแต่ว่า ไปบนซะอย่างนั้นท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผมให้สองเจ็ดสองเก้า สี่เจ็ดสี่เก้าผมเน้นที่สองเก้านะเด่นสุดลองสี่เก้า ไปออกบนเก้าสี่สิบหน่วยท่านผู้ชมไปออกบนเนี่ยครับมีเพื่อนผมก็ถูกเนี่ยครับท่านผู้ชมเขาเอาทั้งล่างไปบนเพราะว่าเลขไม่ได้เยอะไงท่านผู้ชมบนผมให้สี่ชุดนะล่างก็ให้สี่ชุดเขาก็เอาไปจับทั้งบนทั้งล่างนี่ แปดชุดเลยท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่างสิบหน่วยเขาก็ได้ตัวเนี่ยท่านผู้ชม ก็กำไรอยู่นะครับ อันนี้เขาก็เล่นเป็นนะท่านผู้ชมและทุนเขาก็พอสมควรด้วยนะ แต่ว่าเขาถูกเฉพาะสิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะร้อยสิบหน่วยนี่ ไม่ถูกเลยท่านผู้ชมส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูกแต่ว่าสิบหน่วยนี่จากล่างไปขึ้นบนเนี่ยท่านผู้ชมเป็นเก้าสี่นะครับ ส่วนบนนั้นออกแปดเก้าสี่ก็ เด่นเข้าหลายสูตรท่านผู้ชมผมให้เด่นศูนย์ สี่ ห้าก็มาที่สี่นะแต่ผมไปเน้นศูนย์กับห้าก็เลยผิดไปบนนั้นผิดเลยท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรหลายสูตรเข้านะท่านผู้ชมนะ ก็นี่เป็นข้อมูล <coughs> ผลรางวัลนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะก็ถือว่า ล่างไปเข้าบนถ้าอย่างนั้นสิบหน่วยเก้าสี่ท่านผู้ชมก็ถือว่าผิดนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าใครที่เอาไปเอาไปไว้บนก็ถูกนะอย่างอย่างเพื่อนผมที่เชียงรายก็ถูกอยู่นะก็กำไรนิดหน่อยท่านผู้ชมไม่เยอะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลล่างกันท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ข้อมูลล่างเนี่ย เด่นล่างเดินดีสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะเด่นล่างเดินดีสี่สูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้ผมเปลี่ยนสูตรให้ใหม่นะท่านผู้ชมนะสูตรหนึ่งนี่ผมเปลี่ยนสูตรให้ใหม่สูตรสองเป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรสองสูตรสามสูตรสี่เป็นสูตรเดิมที่ยังไม่หลุดนะงวดที่ผ่านมานะครับส่วนสูตรหนึ่งนี่ผมเปลี่ยนสูตร ที่หลุดออกเอาสูตรนี้เข้ามาแทนท่านผู้ชมนะเป็นเป็นสี่ตัวหมดเลย <coughs> เป็นเด่นสี่ตัวหมดเลยเรามาดูสูตรกันนะครับสูตรที่หนึ่งนะใช้แสน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกเก้าคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบหนึ่งแต้มนะครับบวกสองบวกสองนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่สอง สิบ หนึ่ง บวกหน่วยหนึ่งคูณสามบวกหนึ่งคงที่นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะครับ ก็ เป็น เด่น สี่ตัวทั้งสองสูตรนะครับสูตรสองเป็นสูตรเดิมแล้วนะผมเปลี่ยนให้แค่สูตรหนึ่งนะครับผมใช้สถิติงวดที่ออกสองแปดท่านผู้ชมนะสถิตินี่ก็ประมาณสิบสี่งวด <coughs> สิบสี่งวดนะท่านผู้ชมนะ <coughs> เรามาดูสถิติทีเดียวเลยท่านผู้ชมครับแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับอ้าวแสงหายอีกแล้ว พอดูได้อยู่นะครับท่านผู้ชมมา ดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมสูตร สูตรสองเรานี่ผิดหนึ่งงวดนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าไม่เคยหลุดซ้ำนะครับสูตรหนึ่งนี่ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งนี่ก็ชอบมาสองตัวท่านผู้ชมนะครับ สถิติก็เดินดีนะท่านผู้ชมเดินดีใช้ได้อยู่นะครับ ถึงแม้จะมีสูตรหลุดเนี่ยสูตรสองหลุดแต่ก็ไม่หลุดซ้ำนะ ผมเชื่อว่าทั้งสองสูตรน่าสนใจนะท่านผู้ชมมีสิทธิ์ลุ้นนะครับงวดนี้นะครับเพราะตัวเลขก็ ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับเด่นล่างนี่ย้ำนะท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมาเข้าผมเน้นให้สองกับสี่ก็เข้าที่สี่นะครับงวดนี้ก็ เด่นไปในทิศทางเดียวกันท่านผู้ชมนะอยู่ที่ว่าเราจะจับคู่ถูกไหมสิบหน่วยนะเดี๋ยวเราต้องดูดีๆนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาออกห้าสี่ท่านผู้ชมเราให้เด่นที่หนึ่ง สอง สี่ หกนะครับ ก็มาที่สี่หลักหน่วยนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ สูตรที่สองก็เราเด่นที่หนึ่ง สอง สี่ หกก็เนี่ยกลับมาที่หลักหน่วยเนี่ยท่านผู้ชม เดินดีอยู่นะสูตรสองนี่ครับงวดที่ผ่านมาก็เนี่ยครับเข้าที่หลักหน่วยชนสี่นะท่านผู้ชมนะ เข้าที่หลักหน่วยนะครับ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมนะสูตรที่หนึ่งนะครับใช้แสนนะครับแสนก็คือแปด บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกเก้าคงที่นะครับสิบล่างก็คือห้า หน่วยล่างก็คือสี่นะครับ บวกเก้าคงที่นะครับ สี่บวกเก้าได้สาม แปดบวกห้าก็ได้สาม เราเอาสามบวกสามได้หกท่านผู้ชมนะหกลบหนึ่งแต้มก็ได้ห้านะ เด่นตัวแรกเราเด่นห้านะครับลบหนึ่งแต้มนะครับอันนี้ก็คือหกนะบวกอีกสองเป็นแปด หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ เนี่ยท่านผู้ชมสูตรที่หนึ่งนะครับ ห้าหกแปดศูนย์ ห้าหกแปดศูนย์ท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าน่าจะเดินต่อนะท่านผู้ชมสูตรนี้เพราะยังไม่หลุดเลยนะคำนวณย้อนหลังก็เดินดีนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ <coughs> เด่นห้าหกแปดศูนย์ สูตรที่สอง สิบหนึ่งนะครับสิบหนึ่งก็คือสาม สิบหนึ่งก็คือสามหน่วยหนึ่งคูณสาม หน่วยหนึ่งก็คือเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งคงที่นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดอันนี้ก็ได้สาม สามบวกแปดได้หนึ่งท่านผู้ชม <coughs> เด่นตัวแรกเราให้เด่นหนึ่งนะครับหนึ่งบวก หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับสองบวกสองก็ได้สี่ สี่บวกสองได้หกท่านผู้ชมนะ หนึ่ง สอง สี่ หก หนึ่ง สอง สี่ หกท่านผู้ชม ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกท่านผู้ชมลองจับชนกันดูนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามกับสี่ท่านผู้ชมนะครับ <coughs> สูตรที่สามกับสูตรที่สี่นะครับนี่เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะสูตรสามกับสูตรสี่เป็นสูตรเดิมนะครับ ใช้แสนสูตรสามใช้แสนคูณสามบวกหน่วยล่างผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับ สูตรที่สี่หน่วยล่างบวกสองหน่วยล่างก็คือสี่ เฮ้ยหน่วยล่างบวกสองผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบผมรับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับ ลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะผมใช้สถิติงวดที่ออกสองหนึ่งเป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สูตรนี้นี่ก็สองสูตรนี้สิบหกงวดนะท่านผู้ชมนะ สิบหกงวด ยังไม่หลุดนะครับสิบหกงวดยังไม่หลุดนะเรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมนะแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ สองสูตรนี้เดินดีมากท่านผู้ชมเดินสี่ตัวนะครับยังไม่หลุดนะครับสิบหกงวดแล้วท่านผู้ชมนะ ถือว่าเดินดีมากๆนะครับ ก็มาสองตัวก็หลายงวดนะท่านผู้ชมนะครับเนี่ยครับ งวดที่ผ่านมานี้ออกห้าสี่ ออกห้าสี่นะครับ เราให้เด่นสี่ห้าหกแปดท่านผู้ชมมาทั้ง สิบทั้งหน่วยเลยเนี่ยครับ เดินดีนะท่านผู้ชมนะสองสูตรนี้นะเป็นสูตรเดิมเรานะครับ ส่วนสูตรที่สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ มาที่สี่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะ สูตรที่สามนี่ท่านผู้ชมเดินดีมากเลยนะ เข้าสองตัวก็หลาย หลายงวดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> สิบหกงวดนะครับเรามาคำนวณงวด วันที่สิบหกมีนานะท่านผู้ชมนะงวดนี้เป็นงวดสิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแสนคูณสามบวกหน่วยล่างแสนก็คือแปด สาม แปด ยี่สิบสี่นะ บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือสี่ สี่บวกสี่ก็เป็นแปดนะครับ เด่นตัวแรกท่านผู้ชมเราให้เด่นแปดนะผลลัพธ์ แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์นะ บวกสองก็ได้สองนะครับ สูตรที่สามเด่นแปด เก้า ศูนย์ สองท่านผู้ชมนะแปด เก้า ศูนย์ สองสูตรที่สี่หน่วยล่างบวกสอง หน่วยล่างก็คือสี่นะครับ หน่วยล่างก็คือสี่ บวกสองคงที่นะครับ สี่บวกสองก็ได้หกนะท่านผู้ชมนะ หกลบหนึ่งแต้มนะท่านผู้ชมนะหกลบหนึ่งก็ได้ห้านะครับ ห้า นี่ก็ได้หกนะครับบวกหนึ่งทีละหนึ่งแต้มนะครับได้เจ็ด ได้แปด <coughs> เด่นสูตรสี่เด่น ห้าหก เจ็ดแปดท่านผู้ชมห้าหกเจ็ดแปดนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาทั้งสี่สูตรมาชนให้ท่านผู้ชมได้ชมบางท่านก็อยากให้ชนให้เลยเพราะว่าบางท่านก็ไม่ค่อยมีเวลานะก็ มาเจอผมก็บอก ชนให้หน่อยบางครั้งบางท่านก็ไม่มีเวลาจริงๆนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมชนให้นะท่านผู้ชมนะเรามาดูกันนะครับ <coughs> เนี่ยครับ เด่น ล่างสี่สูตรนะท่านผู้ชมเด่นล่างเดินดีสี่สูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะเราให้ชนที่ห้าหกแปดศูนย์ เด่นห้าหกแปดศูนย์สูตรสอง หนึ่ง สอง สี่ หก สูตรสาม แปด เก้า ศูนย์ สองแล้วก็สูตรที่สี่นะครับห้าหกเจ็ดแปดท่านผู้ชม ชนกันแล้วท่านผู้ชมได้หกนะท่านผู้ชมนะ ได้หก สามสูตรเนี่ยครับหนึ่ง สอง สามได้แปด สามสูตรหนึ่ง สอง สามนะครับที่เหลือก็จะเป็นสองสูตรอย่างศูนย์นี่ก็สองสูตรนะครับสองก็สองสูตรนะก็แล้วแต่ท่านนะท่านผู้ชมนะผมจะเน้นแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะ ผมจะเน้นแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ เพราะว่าเด่นเราชนนะผมเชื่อว่าอยู่ในนี้แหละมาแน่ๆนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ตามสูตรนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับชนหกกับแปดนะอ่าสำหรับเด่นล่างเดินดีสี่สูตรนะยังไม่หมดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอาเด่นล่างอีกสามสูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมงวดนี้ผมใช้เด่นล่างอยู่เจ็ดสูตรท่านผู้ชมนะนี่เป็นสูตรเดิมของเราเนี่ยครับสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วก็เปลี่ยนสูตรใหม่ให้คือสูตรหนึ่งนะชนที่หกกับแปดนะท่านผู้ชมนะ แล้วคลิปต่อไปท่านผู้ชมเรามาดูเด่นล่างเดินดีอีกสามสูตรนะ น่าสนใจมากนะครับสามสูตรนี้เป็นสูตรที่เคยผิดแล้วผมพักสูตรไว้นะท่านผู้ชมนะสามสูตรนี่หลุดก็หลุดงวดเดียวกันเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตาม คลิปหน้านะท่านผู้ชมเด่นล่างเดินดีสามสูตรนะครับท่านผู้ชมครับอย่ากระพริบตาท่านผู้ชมนะตัวเลขงวดนี้น่าสนใจมากๆท่านผู้ชมนะ เฉียดไปเฉียดมาอยู่แต่ก็ยังว่าแหละท่านผู้ชมนะ <coughs> สัญจรด้วยนะ เด่นหกกับแปดท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าเรามาดูเด่นล่างเดินดีอีกสามสูตรท่านผู้ชมก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละท่านผู้ชมซึ่งเราพักสูตรไว้นะท่านผู้ชมนะมีหลุดท่านผู้ชมแต่ว่าเขากลับมาเดินดีถึงเก้างวดติดทั้งสามสูตรเลยท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ